ดูแบบใกล้ๆครับดูแบบใกล้ๆ 7 8นะครับ8สอบ8สอบ ครับตอนนี้ รถเกี่ยวข้าวเริ่มทำงานครับตอนนี้ครับผมเกี่ยวข้าวนา ปลูกมา5 เดือนพอดีนะครับหว่านข้าว วันที่16 เมษาเกี่ยววันที่16 พฤศจิกาครับคิดดูว่ากี่วันนะครับตอนนี้รถเกี่ยวข้าวมา ถึงแล้วนะครับตอนนี้โอเค ไปดูใกล้ๆครับ ครับชมบรรยากาศตอนครับตอนนี้เกี่ยวข้าวตอนกลางคืนครับผม นี่ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่าๆนะครับตอนนี้ ข้าวก็ล้มนะครับเกี่ยวยากนิดนึง พอดีเราก็ลองกล้องใหม่ด้วยครับพอดีว่าได้กล้องใหม่มา ถ่ายตอนกลางคืนจะเป็นยังไง โอเคครับโอเค ใช้ได้ใช้ได้
ไปหน้าว่า
มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับ ตอนนี้ เขาเรียกว่ามืออาชีพครับเนี่ยขณะข้าวล้มเนี่ยเกี่ยวนะครับกำลังเกี่ยว ช้าๆนะครับ โอ้ โอ้แม่เข้าตาแม่เข้าตาเว้ยเว้ย นี่มาดูตรงที่ข้าวล้มเนี่ยดูใกล้ๆนี่ ตรงนี้ข้าวล้มครับตรงนี้ โอ้ยแม่งเข้าตา โอ้โหละเอียด ดูแบบใกล้ๆครับดูแบบใกล้ๆ นี่ อู่เอกการช่างครับอู่เอกการช่าง สนใจจะติดต่อเบอร์นี้เลยครับนี่ โอ้โหกล้องนี้ก็ถ่ายด้วย Galaxy นะครับ Galaxy S20 FE นะครับตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับถ่ายตอนกลางคืนก็สวยดี อันนี้ไม่ใช่ข้าวครับหญ้าครับหญ้า ยังสูงครับ โอ้ย ตอนนี้มีปัญหาเรื่องแมงเข้าตาครับตอนนี้ ครับกลับรถมาครับตอนนี้กลับรถแล้วเสร็จไปแล้วหนึ่งแปลง โอ้เอาข้าวมาเอาข้าวมาครับ นี่ แปลงนี้ครับได้ ตอนนี้มี4กระสอบ 5 6 7 8นะครับ8สอบ8สอบ โอ้ ถ่ายใกล้ไปนิดนึงครับ8สอบ9กระสอบนะครับ มีไฟซิ่งด้วยครับนี่มีไฟซิ่งด้วยรถ ครับไปแปลงต่อไปครับตอนนี้แปลงนี้เสร็จเรียบร้อย ด้านหน้าครับ นี่ครับไปแล้วนี่ครับไปครับมา นี่ครับพาเดินครับเลาะคันนาไปครับตอนนี้ โอ้ย อ๋อตรงนี้เกี่ยวมาแล้วรอบหนึ่ง ดูซิว่า2แปลงนี้จะได้ กี่กระสอบครับสำหรับ คลิปที่ผมเคยอัพลงไป ปลูกข้าวมา5เดือนนะครับ ดูซิว่าจะได้กี่กระสอบปีนี้ ครับตอนนี้ก็ เขาจะเก็บบริเวณรอบด้านข้างก่อนนะครับ ข้าวนี่เหมือนตรงนี้ครับนี่ครับนี่ ครับเขาจะเกี่ยวด้านข้างก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปเข้าตรงกลางนะครับนี่ ด้านข้างก็จะเกี่ยวยากหน่อยนิดนึงเพราะว่าข้าวมันก็ล้มเอียงไปเอียงมาฝั่งนั้นฝั่งนี้นะครับ ยิ่งข้าวล้มยิ่งเกี่ยวยากนะนี่ ครับตามติดครับตอนนี้ก็มารอบนี้ครับโอ้ย เอาผมทายพวกนี้ละ นี่
7 8 9 10ได้10
ก็ได้ไปเกือบ20กระสอบเว้ย
ท่านในมืด
อ๋อมีอีกล็อต โอ้สมแล้วที่
อ้าวค่ะ
สมที่เพิ่นไปขอซุ่มน้ำอยู่ <laughs> ไปขอซุ่มน้ำนี่ <laughs> พอจะแปมซุ่มน้ำมามันน่ะ เฮ้อนี่น่ะ จะไรค่อย
ไปนี่บอก
ครับเฮ้ออันเมื่อกี้
โอ้ปีแล้วที่ห้ากระสอบได้ลงจีมสองให้นี่ ปีกายนี่ห้ากระสอบ
แม่นบอกใน5 ที่ปีแล้ว
สูตรน้ำมันเนี่ยสูตรน้ำมันเด้อ
ปีนี้ที่เศร้า
สาว
โอ้
สาววันนี้
เป็นว่า13เป็นเศร้าอ้าวอัตราเพิ่มขึ้นแบบ 40% ครับตอนนี้รถก็จะข้ามฝั่งนะครับไป นาทุ่งใหญ่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งที่ผมตัดหญ้าให้เห็นนะครับช่วงนั้นทดสอบเครื่องตัดหญ้าอยู่ฝั่งโน้นตอนกลางคืน ครับตอนนี้ไปแล้ว รถนี้เป็นรถของช่างเอกนะครับช่างเอก แต่อู่ช่างเอกนะแต่ว่าไม่รู้รถของใครกันแน่นะครับแต่ก็เครือข่ายเดียวกัน มาจากนาแกเลยทีเดียวเชียว
โอ้มา
ไอ้พวกเนี่ยถอยลงทางนี้
ลงทางนี้มันก็บอกไปลงพูด
<laughs> เอาเฮือนี่บอก
ไปยัง
สงสัยเอาเฮือนี่แหละน้อยๆนี่แหละ
ไหนมาลูกถัง
อู่ช่างเอก รถของ
เอ๊ะ
เอกนะครับนี่ใครสนใจก็โทรเบอร์นี้เลยครับ 0862335940 นะครับ ใครที่ชมคลิปของผมนะครับ โทรติดต่อสอบถามได้ครับว่าตอนนี้รถอยู่ที่อำเภอหนองสูงนะตอนนี้ประมาณ1 เดือน ว่าอยู่บริเวณไหนนะครับถ้าบริเวณนั้นใกล้ทุ่งใกล้นาของท่านก็ นะครับโทรติดต่อได้เลยครับตอนนี้ประสบการณ์สุดยอดนะครับ ดูครับดูการขับรถ สุดยอดมาก ครับแปลงนี้ มีแต่หญ้านะครับแปลงนี้ เอาสักสองกระสอบก็พอแปลงนี้นะ ไม่ต้องเอาเยอะ แปลงนี้นี่มีแต่หญ้ากับหญ้านะครับแปลงนี้ นี่ เห็นไหมครับนี่ นะอันนี้เกี่ยวหญ้าครับเกี่ยวหญ้าไม่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้า ไอ้ทอหญ้าครับนี่ ครับดูซะก่อนครับ
ให้เขาอะไรเด้อให้เขาออกใส่กับข้าวไม่ทำงานเด้อ
อันนี้คือข้าวนะครับนี่ข้าวอันนี้หญ้า หญ้าหมดเลยครับนี่ข้าวมีแค่นี้นี่ ข้าวนิดหน่อย
เดี๋ยวเด้
รถมาแล้วครับรถมาแล้ว คราวนี้จะมาลงแปลงใหญ่2แปลงนะครับคิดว่าน่าจะได้40กระสอบสำหรับ2แปลงแปลงละ20ประมาณ
ย่าเพื่อนนั่นเข้าย่า
เกือบ 2ไร่มั้งครับนี่40เมตรนี่ถึงไหมนี่2ไร่กว่าๆดูข้าวครับดูข้าวก่อนครับ นี่ครับข้าวครับถ่ายตอนกลางคืนนะครับนี่ คืออยู่โอ้
มันก็เป็นข้าวอยู่ดอก
มันกันนักนี่
หน้ามันก็บ่ค่อยมีดอก
เดี๋ยวเอาคืนมาเป้า <laughs> นี่ครับนี่
พัดเอามาแล้วจ้า
ตากแห้งแล้วมันก็นั่นหรอก
โอ้ ครับตัวนี้ลงนะครับตัวนี้ ค่อยค่อยลงครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างชันนะครับ คราวนี้ถ้าข้าวไม่ล้มเนี่ยโอ้ยสนุกเกี่ยวทั้งคืน นี่ดูเขาเกี่ยวข้าวล้มนี่ดูนี่ ดูคนมีฝีมือเกี่ยวข้าวนี่ ตรงปุ๊บต้องถอยหลังมานะครับถอย มาเพื่อเก็บแนวตรง โอ้ย อุ้ย
เอาแล้วว่าน้อยถูกน้อยนี่เนาะ
ครับ
กันแล้วว่าฟังนี่นะ
<laughs> ว่าไปว่ามาจะลืมว่ามันเลยแน่วะ
มีแล้วก็ไปถุงได้ว่านี่ค่ะ
เธอนี่ฮอดไหลอยู่เนาะ
ไว้เราไอ้ถุงว่า
กว้างประมาณเกือบ20 เมตรนะครับยาวประมาณเกือบ60 เมตรนะครับ6 4 24 24ไร่กว่าครับแปลงนี้ไร่กว่า
เข้ามาได้จ้ะ
โอเคดูผลว่าจะได้กี่กระสอบครับ
ยาว
แค่นี้ก่อนครับ มารอบที่3ครับตอนนี้แปลงใหญ่รอบที่3เห็นคร่าวๆว่าประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 กระสอบนะครับกำลังมัดอยู่ มาดูกันว่าแปลงนี้จะได้กี่กระสอบนะครับแปลงนี้ โอเคมาดูกัน ครับมาดูรอบนี้ครับได้กี่กระสอบครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแล้วก็เปิดมา รอบนี้ได้มา10 สอบครับได้มา10 กระสอบไปเอามาอีกครับ
เดี๋ยวเขาว่านะไรเรา พักกันก็ทำมันออก อยู่
โอ้ไรแล้วเขาเลยตันเขาว่านะ6 7 ตันเมียซื้อหมดแล้ว
มีเชื้อน่ะ
เขาเสือสอบแล้วนะ4 สอบครับรอบนี้
ยังน้ำก็ตกมือนี่
14 15
แต่เกียร์คือมันลงที่ตมกินบ่ก็
16 17ครับ17 18 19นี่20แล้วก็ในนั้นอีก
เอาเลย
22 กระสอบ
หัวหน้าวังซักรักนี่อย่าลงเด้อที่ลูกศิษย์เกี่ยวออกนะ
ฮะ
มองที่ซักรักที่ลูกศิษย์เกี่ยวเขาออกนะอย่าลงเด้อ
ลบบ่ ลองกันที่กินฟังทางที่แนวนี่เหรอวะ
แล้วที่เราซักรักเราเกี่ยวเข้าออกนี่แหละ
รอบนี้22 กระสอบครับรอบนี้ รวมทั้งหมด22กระสอบครับไร่กว่า22กระสอบ โอเคเดี๋ยวดูรอบต่อไปครับ ครับสำหรับคืนนี้นะครับตะแกรงเขาตันนะครับตะแกรงตันก็เลย พักก่อนนะครับว่ากันจะ4 ทุ่มแล้วนะครับพักก่อนครับวันนี้พรุ่งนี้เช้าค่อยเริ่มใหม่ครับเหลืออยู่แปลงหนึ่งครับตรงนี้ นี่ครับ ตรงที่เงาผมอยู่นี่ครับตรงนี้แปลงหนึ่งนิดเดียว นะครับ สำหรับคืนนี้คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับเดี๋ยวจะสรุปผลให้ดูว่าได้ข้าวกี่กระสอบนะครับแล้วก็ มาวิเคราะห์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับว่าเราปลูกวันที่เท่าไหร่ เป็นยังไงใส่ปุ๋ยกี่ครั้งในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมติดตามนะครับ หลับฝันดีคุณนายสวัสดี เมือครับเมือแล้วเมือแล้วเมือแล้ว เมือแล้วครับเมือแล้ว โอ้ครับสำหรับวงเล่าก็ ไม่หลบนะครับวงเล่าก็ไม่หลบนะครับนี่กินต่อไป